ดีพี่น้องจ้า <laughs> นี่ก็สิพาเผาหน่อไม้จ้ะ หน่อไม้อันแม่ย่าหักมาให้ ลูกไผ่บ่ไป โทรมาหาสองเที่ยบ่ไป เพราะว่าไปหักมาเที่ยสองเที่ยแล้วเนาะ ไปหักดูหลายก็น่าอายเพิ่นเว้ย <laughs> เพิ่นอันย้านนั่น เพิ่นคิดเนาะ <laughs> เพิ่นละหักมาให้บัดนี้แหม โอ้ย ยายเอ้ย ว่าหั่นดอก หักมาให้ลูกไผ่ ก็เลยสิเผาพี่น้องจ๋า เผาถ่านเด้ <laughs> บ่ได้ใส่ฟืนเด้พี่น้อง ใส่ถ่านเอาจ้ะ เผาถ่านเอา เผาไว้แต่ซุปแหมพี่น้องจ๋า เผาไว้เสร็จ เผานี่เฮาได้กินโดนนะ เผาได้กินโดนเด้ เผานะ นะ ลาวหักมาให้มานี่แหม อันไปหักสองเที่ย ไปหักมื้อแรกเที่ยแรกน่ะ สอนลาวหัก สอนแม่ย่าลาวหัก เห็นนอกคลิปแรกพี่น้องจ๋า <laughs> สอนลาวหักจังซี่จังซี่ แนวเพิ่นบ่กินเด้ เพิ่นบ่รู้จัก ขนาดปอกให้แม่ลูกไผ่ปอกให้เบิ่ง หน่อไม้ออกคักออกแน่พี่น้องจ๋า ออกหลายอีหลีจ้ะ ออกหลายหลาย หน่อไม้เพิ่นปลูกไว้กอสองกอ ตั้งแต่พ่อปู่บ่ทันได้เสียพุ้น แต่ก่อนพ่อปู่ทันได้เสีย ลาวมักเฮ็ดสอกเฮ็ดสวนเนาะ เฮ็ดนำฮั้วนำสวน ปลูกไว้ 2-3 ปีบ่หักได้ ปล่อยให้มันแผ่นำฮั้ว เฮ็ดเป็นฮั้วเลยแหม เพิ่นปลูกนะ เฮ็ดเป็นฮั้วเลย แนวบ้านอันเขาเจ้าติดกับอัน กับป่าเนาะ แล้วแม่ก็เลยมาเผาเลยบัดนี้ เผาอยู่ระเบียงนี่ล่ะนี่ <laughs> ระเบียงบ้านนี่ล่ะพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้เบิ่งจ้ะ แม่อยู่ระเบียงบ้าน มันกับเพื่อนบ้านเขาเจ้าก็ปลูกหน่อไม้ไว้เต็มเลยพุ้นนะ เพื่อนบ้านนั่นฝรั่งจ้ะ เพิ่นบ่กินดอก ยามออกมาหลายๆ เพิ่นก็เอิ้นลงไปหักเอาเด้ ไปหักเอาเทื่อนึงบ่มาอยู่นี่ ตั้งแต่เพิ่นเอิ้น จากหั้นก็บ่ไปหักของเขาเจ้าจักเทื่อ เพราะว่ามันก็พอได้กินอยู่จ้ะ บัดนี้แม่ยายยังว่าบ่ต้องไปหักเอาอยู่สวนสาธารณะดอก บัดนี้ว่า <laughs> ทุกปีทุกปีให้ไปหักพุ้นเลย ลาวว่าหักเอาอยู่เฮือนว่าซั่น ปลูกไว้หลายคัก ลาวหักมาให้พุ้นเด้ ผู้เฒ่าเนาะ อยู่ผู้เดียว ก็เฮ็ดของลาวไปงกๆ แงกๆ โทรมาหาลูกไผ่สองเทื่อบ่ไปหัก เนาเกรงใจเพิ่นเนาะ ฝรั่งมันก็คือว่าล่ะ บ่คือคนไทยเฮาเด้ เพิ่นเขาเจ้าบ่เว้า เฮาก็คิดเนาะ <laughs> คิดหลายเพิ่นว่า เว้าสู่เพิ่นฟังว่าน่ะเกรงใจเพิ่น ก็เลยเอามาให้จ้ะ ก็เลยมาเผาไว้ มีแต่หน่องามๆ มาชมสวนผักมัน Melly Happy พี่น้องจ้าบัดนี้ <laughs> ชมสวนผัก สวนผักต่างแดนมันนะ ผักปลอดสารพิษเด้อพี่น้องสะระแหน่ปลูกไว้ในกระถางจ้ะ ปลูกว่างเริ่มฮ้อนนี่แหละจ้ะ สะระแหน่งามงามพี่น้อง บ่ได้ใส่ปุ๋ยตินะ ปลูกอันนั้น อันอิหยังก็เขาเอิ้นอันผักชีฝรั่งเนี่ยพี่น้องยังบ่ขึ้นเทื่อ ผักชีฝรั่งยังบ่ขึ้นเลยนะ ใส่กระถาง ปลูกไว้พอได้เก็บใส่อันลาบใส่อันป่นใส่แจ่ว งามคักพี่น้อง บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้ งามอีหลีพุ้นนะ อันกระเทียมมันก็กระเทียมบ้านเฮาเด้พี่น้อง กระเทียมน้อยนะ กระเทียมหอมๆ มาจากบ้านก็เลยมาปลูกไว้ เก็บกินใบเพิ่น น้ำตำ ตำบักหุ่ง ตำถั่ว ตำส้มตำซ่าเนาะ งามคักพุ้นนะ หอมนะ แฮงเด็ดแฮงขึ้นเด้พี่น้อง ผักหอมนี่นะ นี่ ปลูกออกมาอีกแล้วนี่ ปลูกไว้ระเบียงบ้านพี่น้อง สวนครัวน้อยๆ พอได้เก็บกิน เฮ็ดลาบ เฮ็ดก้อย เฮ็ดป่น เฮ็ดแจ่ว ยังพอได้เก็บกิน งาม ออกกันจังได๋บุล่ะนี่ เห็นไหม ออกนะ ออกจังได๋บุ ผักชี ชีฝรั่ง นี่ก็ผัก ต้นอันนั้น ต้นกระเทียมบ้านเฮา หอมหอมเลยพี่น้อง ยามกินขนมจีนเนาะ เด็ดไปว่าซั่น เด็ดเท่าใดแฮ่งขึ้นเด้พี่น้องนี่ เด็ดเท่าใดแฮ่งแพร่ เด็ดเท่าใดแฮ่งแพร่บัดนี้ กุหลาบ อ๋อ นี่ระเบียงพี่น้องนี่แหละ ระเบียง นี่ระเบียง ยามหน้าร้อนก็พากันมาย่างเนื้อย่างหยังกินกันอยู่นี่แหละนี่ หมู่พวกมา หมู่พ่อใหญ่ฝรั่งมา ก็พากันมาย่างกันกินอยู่นี่ ซุมแซวกันอยู่นี่แหละนี่ สิไหม้เลย เสียงรถพ่อใหญ่มาบ่ เฮาอันนั้นเฮ็ดจั่งซี้นะพี่น้อง เพิ่นได้กินโดน มันบ่เสียง่ายเด้พี่น้อง บ่บูดง่ายนี่ แบบนี้นะ เฮาเผาจั่งซี้นะมันบ่เสียง่ายเผาแล้วก็ถิ่มไว้เป็น2อาทิตย์บางเที่ยเป็นเดือนพู้นล่ะนี่บ่เสียเคยเฮ็ดไว้ไหมพี่น้องจ๋า ได้กินโดน ซุมไปหักมาสองเที่ยบ้านแม่ย่างก็เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้เต็มเลยเฮ็ดหน่อไม้ส้ม แล้วก็เฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้พี่น้องกินได้เป็นขวบปีก็บ่เสียจ้ะเคยเฮ็ดมาจั่งซี้ตลอด อันนี้เฮาเฮ็ดกินเอาไว้แต่กิน อันนี้เฮาก็ ควรพี่น้องจ้ะ เฮาก็ต้องเผาสิล่ะ เผาเอา เผาหน่อไม้พี่น้องเบิ่ง <laughs> บ่มีฟืนคือบ้านเฮาเด้ <laughs> มีฟืนก็มีแต่เขาเจ้าเอามาใส่เตาอิหยังเตา นั่งพิงหนาวหั้นแหละ <laughs> มาดังนี่ค่ะมันควนนั่นก็รบกวนเพื่อนบ้านเขาเจ้าเนาะ บ่ ควรแหน่ก็บ่ได้เด้อยู่นี่บ่คือบ้านเฮาจ้ะ สิล่ะพี่น้องเอ้ยใช้ชีวิตอยู่ต่างแดน หากินของปอกของป่าไป ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามารับชมช่อง Melly Happy จ้า ขอบคุณหลายๆพี่น้องจ้าอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อจ้าอยู่นำกันไปนานๆเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า
Ist schon verbrannt.
Was ist das überhaupt?
Kaugummi von Nimm 2. Also nicht Kaugummi, Haribo von Nimm 2. Es ist schon trocken geworden. Ey, das geht schnell trocken. Ne?